ข่าวล่าสุดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ 28 มีนาคม โดยโค้ชเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเช้านี้ขอเสนอ ทีมมีศักยภาพมากพอ สื่อแย้มซานโชอยากซบผีเพราะแข้ง 3 รายนี้ โดย Evening Standard รายงานต่อมาว่านะฮะมีหลายทีมดังในพรีเมียร์ลีกอังกฤษสนใจจะคว้าตัวจาดอนซานโชมาร่วมทีมในตลาดซัมเมอร์นี้ แต่ตัวปีกสิงห์ขนองนาคนนี้อยากจะย้ายมาอยู่ในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เนื่องจากชื่นชอบใน 3 แข้งตัวรุกของโอเลกุนนาร์โซชาเป็นอย่างมากเลย ตอนนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะผมกลายเป็นตัวเต็งจะคว้าตัวดาวรุ่งวัย 20 กะรัตคนนี้มาร่วมทัพจากโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ในราคาสถิติสโมสรที่ 120 ล้านปอนด์แม้ว่าจะมีรายงานออกมาว่าทั้งลิเวอร์พูลและก็เชลซีก็ให้ความสนใจในดาวเตะรายนี้เช่นกัน โดยเหตุผลสำคัญที่ซานโชจะมีโอกาสย้ายมาร่วมทีมไปแสดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมากที่สุดนั้น สื่อเจ้านี้เผยมาว่าตัวนักเตะชื่นชอบในการสร้างทีมด้วยนักเตะอายุน้อยของโซชา และก็อยากจะเล่นกับ 3 แข้งตัวรุกสุดจี๊ดที่ทีมมีอยู่ณเวลานี้ โดยแข้งรายแรกก็คือมาคัสแรชฟอร์ดที่ทั้งคู่สนิทกันมาจากแคมป์ทีมชาติอังกฤษ อีกรายก็คืออองโทนี่มาซิยานหอกหน้าตึงชาวเฟรนช์ที่ว่ากันว่าซานโชหลงไหลในความสามารถอยู่ไม่น้อย และสุดท้ายก็คือเมสันกรีนวูดหรือน้องไม้เขียวนะฮะที่ยิงกระฉูดทุกครั้งที่ได้โอกาสในการลงสนาม นี่ก็เป็นเหตุผลว่าทำไมนะฮะทางซานโชนั้นมีโอกาสจะเป็นย้ายซบแมนยูมากกว่าทุกๆทีมในสโมสรอีก 2 ทีมที่เป็นบาร์เซโลนากับเรอัลมาดริดครับก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปนะฮะด้วยความชื่นชอบและก็ในการที่อยากจะอยู่กับเพื่อนร่วมทีมของเขาที่เล่นในอังกฤษนะฮะก็คือมาคัสแรชฟอร์ดคนนี้นี่เองครับและผมว่าในทีมนั้นมีบรูโน่ เฟอร์นันเดสด้วยอีกคนครับเลยเป็นการดึงดูดซูเปอร์สตาร์ให้เข้ามาอยู่ในแมนยูของเราเพิ่มมากยิ่งขึ้นครับก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปนะผมว่าดีลนี้จะเป็นอย่างไรกันต่อไปนะฮะ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับกรีนนิ่งแนะแมนยูเลือกใครดีเมดิสันหรือกริลิช แฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะผมต้องไปฟังความเห็นจากโจนาธานกรีนนิ่งเด็กเก่าหลังบอกอยากได้ใครมากกว่ากันระหว่างแจ็คกริลิชหรือเจมส์เมดิสัน โดยโจนาธานกรีนนิ่งนะครับผมอดีตกองกลางของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยากจะออกโรงแสดงความเห็นมาว่าปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดควรจะดึงแจ็คกริลิชมิดฟิลด์แอสตันวิลล่ามาเข้าถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดหลังจบฤดูกาลนี้มากกว่าไปคว้าเจมส์เมดิสันเพลย์เมเกอร์เลสเตอร์ซิตี้หลังสโมสรมีข่าวกับทั้งคู่มาโดยตลอด โดยกรีนนิ่งนะครับผมที่เคยเล่นให้กับปีศาจแดงในระหว่างปี 1998 ถึงปี 2001 ในยุคที่เซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันบรมกุนซือชาวสกอตกุมบังเหียนนั้นเผยมาว่าในช่วง 2-3 เดือนที่ผ่านมานั้นมันมีการพูดกันว่ากิริชนั้นจะมาหรือเมดิสันจะมาส่วนตัวผมคิดว่าแจ็คกิริชมามากกว่า เมดิสันเป็นนักเตะที่ดีมากๆเลยนะเทคนิคก็ชั้นยอดสามารถสร้างสรรค์โอกาสผ่านบอลเยี่ยมทั้งสั้นและก็ยาวรวมทั้งมีความยอดเยี่ยมในการเล่นลูกตั้งเตะแต่อย่างไรก็ตามแจ็ค กรีลิชมีความแตกต่างออกไปอยู่บ้างเขาสามารถพาบอลหนีคู่แข่งไปกับบอลได้ดีและสามารถจ่ายแทงทะลุช่องได้อย่างไม่ต้องพูดถึงนอกจากนั้นเขายังมีความมุ่งมั่นไม่ชอบความพ่ายแพ้คุณสามารถเห็นได้จากเกมของเขาขณะที่เมดิสันยังเล่นเหมือนกับบรูโน่ เฟอร์นันเดสอีกด้วยนะฮะส่วนกิริชจะนำความแตกต่างบางอย่างมาให้เขาสามารถหาพื้นที่พาบอลหนีคู่แข่งและหลบ 2-3 นักเตะได้ในการเคลื่อนที่เพียงครั้งเดียว ส่วนเขาจะเป็นนักเตะที่ดีขึ้นกับยูไนเต็ดชุดนี้มากกว่าเมดิสันตามความเห็นของผมเลยนะกรีนนิ่งก็ได้กล่าวปิดท้ายโดยนอกจากเมดิสันกับกิริชนั้นยังมีข่าวว่าปีศาจแดงอยากจะให้จาดอนซันโชไปอีกดาวรุ่งโบรุสเซียดอร์ทมุนด์มาเสริมทัพอีกรายหนึ่งด้วยนะครับเอาเป็นว่านะฮะผมงานนี้มันอย่างแน่นอนครับขนาดกินนิ่งยังเชียร์แจ็คกิริชเลยนะฮะว่าเขามีของดีอยู่ในตัวอย่างแน่นอนผมว่างานนี้ต้องรอลุ้นกันต่อไปครับ เราดูข่าวต่อมากันดีกว่านะฮะ แมนยูเจอปัญหาใหญ่ดึงอิกาโร่มาร่วมทีมแบบถาวร โดยสื่อผู้ดีเผยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอาจจะวืดดึงโอเดียนอิกาโร่มาร่วมทีมแบบถาวร แม้ว่าโอเล่กุนนาร์โซชาจะประทับใจผลงานและอยากจะซื้อขาดจากทีมจากจีนก็ตาม โดยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องเจอกับปัญหาใหญ่ในการดึงโอเดียนอิกาโร่คนนี้กองหน้าชาวไนจีเรียมาเข้าถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดแบบถาวรหลังจากเซี่ยงไฮ้เซินหัวสโมสรแม่ในศึกไชนีสซูเปอร์ลีกพร้อมเพิ่มค่าเหนื่อยให้เพื่อรั้งตัวอยู่กับทีมต่อไปตามรายงานจากสกายสปอร์ตสื่อกีฬาของอังกฤษเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา โดยหัวหอกวัย30 ปีคนนี้ย้ายมาจากเซี่ยงไฮ้เซินหัวนะครับมาอยู่กับปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแบบสัญญายืมตัวเมื่อช่วงเดือนมกราคมที่ผ่านมาก่อนจะสร้างผลงานได้สุดประทับใจซัดไปแล้ว 4 ประตูกับอีก 1 แอสซิสต์จาก 8 เกมที่ได้ลงเล่นในสนาม ทำให้โอเล่กุนนาร์โซชาต้องการที่จะเซ็นสัญญาถาวรด้วยค่าตัว 15 ล้านปอนด์นะครับหรือประมาณ 585 ล้านบาทหลังจบฤดูกาลนี้ อย่างไรก็ตามนะครับล่าสุดเซี่ยงไฮ้เซินหัวได้เสนอสัญญาฉบับใหม่ให้กับอิกาโร่โดยเพิ่มจ่ายค่าเหนื่อยเพิ่มเข้าไปจาก 300,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์เป็น 400,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์และขยายระยะเวลาสัญญาออกไปจนถึงเดือนธันวาคมปี 2024 แทนของเดิมที่จะหมดในเดือนธันวาคมปี 2022 นี้ โดยในเวลานี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ช่วยจ่ายค่าเหนื่อยของอิกาโร่เป็นจำนวนเงินกว่า 130,000 ปอนด์หรือประมาณ 5.07 ล้านบาทต่อสัปดาห์และตอนนี้เจ้าตัวก็ยังไม่ได้ตัดสินใจว่าจะรับสัญญาใหม่กับเซี่ยงไฮ้เซินหัวหรืออยู่เล่นให้กับปีศาจแดงกันต่อไปครับ นะฮะเป็นว่างานนี้ก็มีอุปสรรคเข้ามานิดหน่อยนะฮะ เป็นการที่เอาเงินมาทดสอบจิตใจของโอเดียนอิกาโร่นะฮะว่าเขาจะเอาเงินหรือจะเชื่อมั่นในแมนยูต่อไปก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปนะครับงานนี้ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่านะฮะ ของมันแรงนะพี่ เผยแมนยูพร้อมยกเบอร์ 7 โน้มน้าวกรีซมันน์ย้ายมาซบทีม โดยเดลิเมลนะผมสื่อของอังกฤษระบุว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคิดจะซื้อใจอองตวนกรีซมันน์หัวหอกบาร์เซโลนาด้วยการมอบเสื้อเบอร์ 7 ให้กับเขา ถ้าหากดาวเตะชาวฝรั่งเศสคนนี้ย้ายมาซบปีศาจแดงท่ามกลางกระแสความไม่แน่นอนเกี่ยวกับอนาคตของอเล็กซิส ซานเชสเจ้าของเสื้อเบอร์ 7 คนปัจจุบันของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด โดยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสโมสรดังของศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะฮะพร้อมที่ยกเสื้อเบอร์ 7 ของทีมให้กับอองตวนกรีซมันน์กองหน้าบาร์เซโลนาเพื่อเป็นการโน้มน้าวใจให้เขายอมย้ายมาอยู่กับทีมหลังจบฤดูกาลนี้ตามรายงานของเดลี่เมลสื่อชั้นนำของเมืองผู้ดี โดยกรีซมันน์นะเพิ่งย้ายมาจากแอตเลติโกมาดริดนะฮะมาอยู่กับบาร์เซโลนาเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาโดยค่าตัว 120 ล้านยูโรนะฮะ หรือมา 4,200 ล้านบาทแต่เขากลับทำผลงานได้อย่างน่าผิดหวังกับทีมโดยจนถึงตอนนี้เพิ่งทำไปเพียงแค่ 8 ลูกจากการลงเล่นในลีก 26 นัดจนทำให้มีข่าวลือมาว่าอาซูกาน่าพร้อมจะโละเขาที่ราคา 100 ล้านยูโรหรือประมาณ 3,500 ล้านบาทกันเลยทีเดียว ทั้งนี้เจ้าของเสื้อเบอร์ 7 คนปัจจุบันของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็คืออเล็กซิส ซานเชสซึ่งเดลิเมลนะครับไม่ได้บอกว่าถ้าเกิดว่ากรีซมันน์จะย้ายมาอยู่กับปีศาจแดงพร้อมกับได้เบอร์ 7 จริงๆแล้วจะอนาคตของซานเชสจะเป็นยังไงต่อไปโดยก่อนหน้านี้โอเล่ กุนนาร์ โซลชาผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเคยบอกเป็นในๆเลยนะฮะว่าซานเชสจะได้โอกาสพิสูจน์ตนเองกับทีมในฤดูกาลหน้าขณะเดียวกันก็มีข่าวลือมาว่าอินเตอร์มิลานทีมที่ยืมซานเชสไปใช้งานในตอนนั้นจะไม่ใช้ออปชั่นซื้อขาดเขาอีกเด็ดขาด นะเป็นว่างานนี้ก็ต้องรอรุ้นกันต่อไปนะผมว่าแมนยูจะมอบเสื้อเบอร์ 7 นี้ให้กับกรีซมันน์จริงๆไหม เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ริโอชี้คีนคือปัญหาทำเวรอนไปไม่รุ่งกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด โดยริโอเฟอร์ดินานด์ระบุนะครับว่ารอยคีนเป็นหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้ฮวนเซบาสเตียนเวรอนไปไม่รุ่งกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนื่องจากตอนนั้นคีนกับเวรอนนะฮะรับบทบาทที่คล้ายกันและอดีตดาวเตะชาวไอริชคนนี้ก็มีอิทธิพลกับทีมมากกว่าทำให้เวรอนนั้น ไม่กล้าจะขอบอลจากคนอื่นมาเล่นเพราะมันจะไปก้าวก่ายกับการเล่นของคีนพร้อมชี้ที่จริงแล้วเวรอนนั้นก็เป็นนักเตะที่เก่งมากๆเลยนะ โดยริโอเฟอร์ดินานด์อดีตยอดกองหลังของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสโมสรดังของศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษแสดงความเชื่อมาว่าสาเหตุที่ทำให้ฮวนเซบาสเตียนเวรอนนั้นอดีตมิดฟิลด์ชาวเจนไตไม่ประสบความสำเร็จกับปีศาจแดง เป็นเพราะตอนนั้นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีรอยคีนอยู่ในทีมจากการที่คีนมีบทบาทคล้ายกับอีกฝ่ายแถมยังมีอิทธิพลกับทีมมากกว่าอีกต่างหากนะฮะ โดยในช่วงซัมเมอร์ปี 2001 แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตัดสินใจดึงเวรอนมาจากบราซิโอด้วยค่าตัว 28.1 ล้านปอนด์หรือประมาณ 1,124 ล้านบาททำให้ตอนนั้นเวรอนถือเป็นนักเตะที่มีค่าตัวสูงที่สุดของวงการฟุตบอลอังกฤษเลยก็ว่าได้แต่อดีตดาวเตะวัย 15 ปีคนนี้ก็ไปไม่รุ่งกับทีมนะฮะทำให้โดนขายไปอยู่กับเชลซีในอีกราว 2 ปีต่อมาด้วยค่าตัว 15 ล้านปอนด์หรือประมาณ 600 ล้านบาทกันเลยทีเดียว ทั้งนี้ไม่นานมานี้นะผมเฟอร์ดินานด์เปิดช่วงถามตอบแฟนบอลบนโลกออนไลน์นะฮะ โดยมีช่วงหนึ่งที่มีคนถามมาว่าใครเก่งกว่ากันระหว่างเวรอนกับกูตี้อดีตมิดฟิลด์เรอัลมาดริดซึ่งเฟอร์ดินานด์ที่เคยร่วมงานกับเวรอนในสีเสื้อแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นเวลาหนึ่งฤดูกาลก็ตอบว่าโอ้นี่เป็นคำถามที่ดีเลยนะเวรอนหรือกูตี้งั้นเหรอสำหรับแฟนบอลที่อายุมากขนาดนี้อย่างตัวเฟอร์ดินานด์เองแล้วล่ะนะผมก็ต้องตอบว่าเวรอนเซบาสเตียน เวรอนนั้นเคยทำหนึ่งประตูที่สวยที่สุดที่ผมเคยเห็นในการซ้อมด้วยซ้ำไป มันเป็นลูกยิงแบบปราโบน่านะฮะที่ยิงจากกึ่งกลางสนามตอนนั้นทุกคนซ้อมอยู่ต่างก็หยุดนิ่งด้วยความอึ้งอารมณ์ประมาณว่าแกเห็นนั่นปะฮะที่ฮวนเซบาสเตียนเพิ่งทำไปนะ เขาเป็นนักเตะที่เก่งจนน่าทึ่งเลยนะเขาเป็นคนที่ผ่านบอลได้อย่างยอดเยี่ยมผมคิดว่าสิ่งหนึ่งที่ทำให้เขาดับสนิทก็เป็นเพราะรอยคีนอาจจะมีบุคลิกที่อิทธิพลต่อทีมมากกว่าเขานิดหน่อยและเอาบอลไปครองมากกว่านิดๆนะฮะในการเล่นตำแหน่งเดียวกันกับเขา คุณต้องอย่าลืมนะว่าเวรอนเคยอยู่กับราซิโอและก็ปาม่าซึ่งเป็นช่วงที่เขาถือตัวเป็นหลักในการเล่นเกมการเล่นทุกอย่างมันต้องขึ้นผ่านทางเขาทั้งนั้นต่อจากนั้นนะฮะเขาก็มาอยู่กับยูไนเต็ดซึ่งมีรอยคีนที่ทำหน้าที่แบบเดียวกันอยู่แล้วคีนก็มักจะเอาบอลออกมาจากกองหลังแล้วจากนั้นก็ผ่านบอลไปให้กองกลางและแนวรุกหลายครั้งที่เขาจะอยู่ตำแหน่งตรงกลางสนามแล้วก็ตะโกนส่งเสียงดังลั่นมาว่าเฮ้ยผ่านบอลมาให้ฉันสิวะผ่านบอลมาให้ฉันสินี่เซบาสเตียนก็อยากจะเคารพเขาและก็มีอารมณ์ประมาณว่าฉันจะปล่อยให้รอยคีนจัดการไปเองก็แล้วกันนะ โดยเซบาสนะผมเป็นคนที่มีพรสวรรค์อันยอดเยี่ยมเลยนะผมคิดจริงๆแล้วว่าถ้าเกิดไม่มีรอยคีนแล้วล่ะก็เขาอาจจะไปได้สวนกับสีเสื้อของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็เป็นได้ผมคิดว่ารอยคีนคือปัญหาที่ทำให้เขาไปไม่รุ่งและมันก็ไม่ใช่ความผิดของรอยคีนหรอกนะมันก็แค่คีนมีบุคลิกที่เป็นอิทธิพลต่อทีมมากกว่าและมีอำนาจมากกว่าก็เท่านั้นเอง เป็นว่านะผมริโอเฟอร์ดินานด์นะฮะก็ได้พูดถึงอดีตความหลังของเขาที่เล่นให้กับแมนยูว่าเวรอนกับรอยคีนนั้นไม่ค่อยลงรอยกันสักเท่าไหร่ครับ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเช้านะฮะขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมนะฮะขอบคุณมากๆเลยครับ